ตอนนี้เราทำเสร็จไปแล้วครึ่งหน้า น้องไมค์เป็นไงบ้าง
โหรู้สึกว่าหน้าข้างนี้คือ firm แบบออกกำลังกายมาแล้วสิบปีอะค่ะ สวัสดีค่ะ มายนะคะ เป็นแดนเซอร์อาชีพค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ Face Gallery Clinic นะคะ พอดีว่าเห็นพี่ที่รู้จักเนี่ยเขามาทำ UltraFormer ที่นี่ เขาบอกว่า UltraFormer ที่เนี่ยเขาทำแล้วไม่เจ็บเลยค่ะทุกคน ก็เลยแบบว่าต้องมาแล้วเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอพลิกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ หมอพริกนะคะ
ค่ะมายนะคะ
โอเค วันนี้น้องไมค์กังวลเรื่องอะไรคะ
คือเวลาตอนที่หนูเต้นนะคะคุณหมอมันแบบ หน้ามันต้อง action อย่างนี้
เหนียงมันมาใช่ไหม
แล้วเนี่ยมันมาเวลาช่างภาพเขาชัตเตอร์
อ่าฮะ
แล้วมันจะได้ภาพที่แบบ
ไม่เป๊ะ
เนี่ย
ไม่เป๊ะ
<laughs> บางคนเขาแบบภาพชัตเตอร์แล้วคือกรอบหน้าเขาชัดอย่างนี้
อ่าได้เลย เดี๋ยวหมอจัดการให้ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลยเนาะ
Let's go ลาอะไรครับ
อะค่ะ ตอนนี้เราทำการ mark จุดแล้วหนึ่งข้างเนาะ เนื่องจากว่าน้องไมค์เนี่ยกังวลแก้มและเหนียงกรอบหน้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเน้นบริเวณด้านล่างหน้าล่างเป็นหลักเลย ก็คือตรงนี้แก้มด้านข้าง ส่วนตรงนี้กระเปาะตรงนี้เดี๋ยวไงมันจะถูกยกขึ้นมาอยู่แล้ว เราต้องเว้นเพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะเก็บใต้คางกรอบหน้าทั้งหมดตรงนี้เลย ตอนนี้เราทำเสร็จไปแล้วครึ่งหน้าฝั่งนี้นะคะ สังเกตได้เลยว่าหน้าฝั่งเนี้ยดูยกมากขึ้นแล้วก็ดูเล็กลง บริเวณใต้กรอบหน้าตรงเนี้ย ตรงใต้แนวกรามคางตรงเนี้ยก็จะดูยกกระชับเข้าไปมากขึ้น ตอนนี้เราก็ทำเสร็จทั้งสองข้างแล้ว เป็นไงบ้างน้องใหม่
ตอนนี้คือแบบว่ามีความเป็นรูปหน้า
อ่าฮะ
ตอนนั้นมันไม่มีความเป็นรูปหน้า ตอนนั้นมันแบบว่าหน้าแล้วก็ของ
อ่าโอเค
<laughs> อันนี้คือแบบโอ้หน้ายกขึ้นจากเมื่อกี้ที่คุณหมอให้ดูรูปอะคือมันมีความแบบ firm ขึ้น ตอนนั้นมันแบบมันจะเป็นแก้มอุ้มๆเนี่ย
ใช
อันนี้มัน่แบบมันยกมัน
แบบ
firm ขึ้นอะ
baby fat อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเนาะ
ใช่ มัน Amazing ค่ะทุกคน แล้วมันไม่เจ็บนะเอาจริงๆ
แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหารูปหน้าริ้วรอย ผิวพรรณใดๆนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาหมอพริกได้ที่ Face Gallery Clinic ค่ะ